มาค่ะพี่น้อง ต้มเส้นนำกันค่ะ ต้มเส้นตีนไก่ ลูกชิ้นปลา ใส่เลือดเนาะค่ะ ตีนไก่เปื่อยๆค่ะพี่น้อง ใส่ซี่โครงไก่ค่ะ อืม กลิ่นหอมทะลุจอเลยค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกัน
ที่สามแล้วบ่เลยเนาะ
อ๋อ แซ่บๆนำกันค่ะ
เออ สิออกมาหา
มาค่ะ เส้นเราใส่สาม สามรสเนาะค่ะ มีเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก มีวุ้นเส้น แล้วก็มีหมี่เหลืองเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกัน